สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะ มาสอนการเทรดเหรียญเบื้องต้นนะครับในเว็บ Bitkub นะครับ ว่าเขามีวิธีการยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านต้องมีสถานะเป็นแบบของผมนี้นะครับ ก็คือท่านต้องยืนยันนะครับ3อย่างนี้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ ตามที่ผมสอนในคลิปก่อนๆนะครับ ผมมีคลิปสอนอยู่นะครับว่าทำยังไงนะครับ เมื่อท่านผ่าน3อันนี้นะครับ ท่านถึงจะสามารถเทรดได้นะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ มาดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ให้กดไปที่ตลาดซื้อขายนะครับ ด้านบนนี้นะครับ กดตึ๊กเข้าไปนะครับ นี่คือหน้าสำหรับซื้อขายนะครับ ทีนี้ผมจะอธิบายทีละส่วนทีละส่วนนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ส่วนตรงกลางครับ ส่วนตรงกลางคือเป็นกราฟให้ดูว่านะครับ ตอนนี้นี่ราคานะครับ มีการซื้อไหมหรือการขายไหมนะครับ อย่างเช่นนะครับ แท่งสีเขียวนะครับ หมายความว่าเป็นการซื้อนะครับ ซื้อขึ้นไปในราคานี้นะครับ ซื้อขึ้นไปครับ ซื้อขึ้นไปนะครับ ซื้อเสร็จแล้วครับ แท่งสีแดงคือเป็นการขายนะครับ ถูกขายนะครับ ก็คือเหรียญนี้ถูกขายนะครับ อย่างตัวอย่างนี้เป็นเหรียญบิตคอยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นบิตคอยนะครับ 15 นาทีนะครับ นี่ผมตั้งไว้ 15 นาทีนะครับ ก็คือกราฟ 15 นาทีก็จะเป็นกว้างๆประมาณนี้นะครับ 15 นาทีนี้ตอนนี้มันเป็นช่วงที่มันกำลังดิ่งลงนะครับ ดิ่งลงมา ดิ่งลงมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าอยากดูแบบ เรียลไทม์ที่เป็นใกล้ความจริงที่สุดก็คือกดที่ตรงนี้นะครับ 15M นี่เป็น1 1นะครับ1 minute คือ 1 นาทีนะครับ ตอนนี้ แบบสดๆเรียลไทม์ตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ เราก็เลื่อนดูทางซ้ายได้นะครับ คลิกแล้วก็เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไป หากไอ้นี่มันบังนะครับ มันบังเนาะ เราก็กดย่อขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะ กดย่อขึ้นไปนะครับ แบบตัวนี้คือแบบ 1 นาทีเราจะเห็นได้เลยว่ามันมีทั้งการซื้อแล้วก็การขายนะครับ ถ้าเราอยากดูแบบว่า ตอนนี้นี่กราฟมันวิ่งอยู่ราคาที่เท่าไหร่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้กำลังมีคนซื้อขึ้นไปนะครับ ซื้อขึ้นไป ซื้อขึ้นไป แล้วก็มีขายเล็กน้อยนะครับ ขายสีแดงๆนี่นะครับ แล้วก็ยังมีคนซื้อขึ้นไปอยู่นะครับ ซื้อขึ้นไปนะครับ นี่คือแบบ 1 นาทีนะครับ ถ้าเราอยากดูย้อนหลังว่า 1 ชั่วโมงก่อน มันมีการซื้อขายเป็นยังไงนะครับ เราก็ติ๊กที่ 1M นี่ครับ เป็น เอาสัก 30 นาทีก่อนนะครับ ปึ้งนะครับ นี่นะครับ 30 นาทีนะครับ จากนี้นะครับ เราชี้ไปนะครับ ยังไม่คลิกนะ ชี้เฉยๆนะครับ วันที่ 28 นะครับ เวลา 8:30 นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 1,810,000 กว่าๆนะครับ ก็คือราคาอยู่ช่วงนี้นะครับ พอมาถึงตอนเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ 4 ทุ่มนะครับ ราคาตกลงมาอยู่ที่ 1,700,000 นะครับ ตกลงมาเยอะเลยนะครับ ก็คือถ้าเป็น 30 นาทีเราจะวิเคราะห์ได้เลยว่าช่วงนี้ราคามันค่อนข้างที่จะกำลังลงนะครับกำลังอยู่ในช่วงลงนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าซื้อก็ถ้าคิดว่าไม่เสี่ยงท่านก็เข้าซื้อได้นะครับ ก็คือซื้อปุ๊บนี่เราก็รอมาขายตรงนี้นะครับ ตรงที่มันขึ้นสูงๆนี่นะครับ หากอยากดูว่าชั่วโมงก่อนๆนะครับ มันเป็นยังไงก็เอาเป็น 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงตัวนี้ ก็จะเห็นได้เลยว่า 1 ชั่วโมงนะครับ ดูย้อนหลังเลยนะครับ มันจะดูเป็นวันที่ครับ 25 เป็นยังไงนะครับ จะเห็นได้เลยว่ามันวิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงนะครับมีขึ้นแล้วก็มีลงมีขึ้นแล้วมีลงอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ15นะครับแล้วก็ขึ้นไป18นะครับ แต่ก่อนนะครับบิตคอยตอนที่ผมเทรดใหม่ๆนะครับบิตคอยราคาอยู่ 180,000นะครับ 180,000 กว่าๆนะครับแต่ปัจจุบันนะครับขึ้นมาถึง2ล้านกว่านะครับตอนที่เทรดครั้งก่อนนะครับไม่นานมานี้นะครับเดือนก่อนๆนะครับ ราคาขึ้นไป2ล้านนะครับ2ล้านที่ดูนะครับ 180,000 ขึ้นไป2ล้านนะครับถ้าเราซื้อที่ราคา 180,000 แล้วมาขายที่ราคา2ล้านมันจะได้กำไรมหาศาลแค่ไหนนะครับแต่ปัจจุบันนี้ราคามันอยู่ตรงนี้มันไม่ลงแล้วนะครับมันยังไม่ลงนะครับมันก็อยู่ซื้อขายอยู่อย่างนั้นนะครับจนกว่าจะมีข่าวที่มัน อะไรล่ะข่าวที่มันเป็นทางลบนะครับก็คือบอกว่าเงินสหรัฐกำลังจะด้อยค่าลงเนี่ยถ้ามีข่าวลบๆแบบนี้ออกมานะครับเหรียญราคาเหรียญพวกนี้เนี่ยเขากลัวนะครับเขากลัวมันก็จะวิ่งตู้มลงไปข้างล่างเลยนะครับ โอ้ยพูดถึงกราฟไปแล้ว ทีนี้นะครับตัวนี้กราฟของ Bitcoin นะถ้าหากท่านอยากดูเหรียญอื่นๆนะครับท่านก็ลองคลิกด้านขวามือนะครับด้านขวามือเป็นการคลิกดูว่า เหรียญแต่ละเหรียญนะครับตัวนี้เทียบเป็นเงินไทยนะ Bitcoin คู่กับเงินไทยนะครับ Ethereum คู่กับเงินไทยนะครับ XRP คู่กับเงินไทยนะครับแล้วก็ Bitcoin Cash คู่กับเงินไทยทุกอย่างจะคู่กันกับเงินไทยนะครับก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างราคา เหรียญตัวนั้นกับเงินไทยนะครับว่ามันซื้อกันที่เท่าไหร่นะครับ ผมอยากดู Ethereum บ้างนะครับคลิก Ethereum นะ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ผมเอาสัก15นาทีน่าจะพอดีนะครับ15นาทีนะครับ Ethereum ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเวลา 11 โมงของวันที่ 29 นะครับราคาก็จะเป็นประมาณ 86,845 นะครับถ้าเราซื้อตอนเวลา 11 โมงนะครับเราซื้อที่ราคานี้ปุ๊บนะครับถ้าเราขายตอนนี้เนี่ยครับก็จะโอเคเลยนะครับก็จะได้กำไรขึ้นมานะครับนี่คือของ Ethereum นะครับต่อไป XRP นะครับเราก็คลิกดูนะครับก็จะเป็นกราฟนะครับแต่ละเหรียญนี่ราคามันจะไม่เหมือนกันนะครับเราจะยึดตามอันใดอันหนึงไม่ได้นะราคาเหรียญนะครับแต่ละอันนี้จะขึ้นอยู่กับการความต้องการซื้อแล้วก็ความต้องการขายนะครับถ้าความต้องการขายเยอะราคามันก็จะตกลงมานะครับ นี่คือส่วนที่2นะครับส่วนที่1คือกราฟเนาะเอาไปดูว่าแนวโน้มมันเป็นยังไงนะครับส่วนที่2ก็คือ เหรียญนะครับคลิกดูเหรียญนะครับว่ามันมีเหรียญอะไรบ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีว่าเหรียญอะไรที่น่าเทรดนะครับแล้วก็เหรียญอะไรที่มันมั่นคงนะครับ มาถัดมาด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือที่เป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับตอนผมเทรดใหม่ๆผมหาคำตอบกับใครไม่ได้เลยนะครับถามใครก็ไม่มีใครตอบผมนะครับ ไอ้สีแดงมันคืออะไรครับมันวิบแวบวิบแวบวิบแวบแบบนี้ไอ้สีเขียวมันคืออะไรนะครับนี่ครับชี้ลงแบบนี้มันคืออะไรผมเคยสงสัยนะครับตอนที่ผมเทรดใหม่ๆนะครับถามใครใครก็ไม่ตอบผมเลยนะครับไม่ได้คำตอบนะครับ เอาไปมาผมก็ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองนะครับศึกษาด้วยตัวเองทั้งหมดเลยผมก็เลยรู้ว่านะครับของ Bitkub นะ ด้านบนนะครับเดี๋ยวเอาเหรียญ Bitcoin ก่อนนะครับ Bitcoin ผมคลิกที่ Bitcoin นะครับส่วนที่เป็นสีแดงๆด้านบนหมายความว่าออเดอร์ที่ตั้งขายไว้นะครับก็คือเขาจะขายนะครับ ออเดอร์ที่จะขายนะครับคือราคาประมาณนี้นะครับ 1,726,000นะครับ คือเขาจะขายเท่านี้นะครับ ส่วนสีเขียวคือคนที่จ้องไว้จะซื้อนะครับ จะซื้อนะครับ ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนกันระหว่างด้านบนกับด้านล่างนะครับ คนนี้จะซื้อเท่านี้นะครับ คนนี้จะขายเท่านี้นะครับ ถ้าเราซื้อนะครับ เราซื้อได้ราคาถูกนะครับ ก็คือเราตั้งราคาไว้ได้นะครับ ซื้อปุ๊บนี่ครับ แล้วเราก็ไปตั้งขายมันก็จะขึ้นมาอยู่ใน list ด้านบนนะครับ ส่วนถ้าเราไปตั้งซื้อตอนนี้สมมุติว่าราคามันอยู่ที่เขาซื้อกันประมาณ 1,725,000นะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเราไปตั้งต่ำกว่านี้นะครับเราก็นอนรอนะครับ นอนรอมันลงมานะครับ มันลงมาถึงปุ๊บ มันซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปตั้งราคาขายนะครับ ซึ่ง list ขายมันก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ออเดอร์ของเราจะอยู่ด้านบนรอขายนะครับ นี่คือเป็นการบอกว่า คนที่ต้องการซื้อนี่ ต้องการซื้อที่ราคาเท่าไหร่นะครับ เขาตั้งไว้เท่าไหร่บ้าง เราไปดูเอานะครับ อย่างในนี้นะครับ ซื้อด้วยเงินมูเยอะมากนะครับ หลายแสนบาท ด้วยราคาเท่านี้นะครับ เขาต้องการจะซื้อเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็คนนี้ต้องการซื้อเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคนนี้ต้องการขายนะครับ คนขายเนาะ ต้องการขายเท่านี้นะครับ แล้วทีนี้ทำไมมันต้องวิบแวบวิบแวบวิบแวบนะครับ บางทีการวิบแบบนี้คือการขายได้นะครับ ก็คือไอ้มีคนตัวนี้ไปซื้อเหรียญนี้ได้นะครับ คือขายได้นะครับ หรืออีกบางทีที่มันบึ้บแบบนี้ก็คือเขายกเลิกออเดอร์ไปนะครับ คือตั้งไว้แล้วเนี่ยซื้อยังไงก็ไม่มีคนขาย เขาก็ยกเลิกไปมันก็เลยต้องวิบวับวิบวับนะครับวิบวับวิบวับนะครับ ก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะครับ คือเป็นแบบ real time ว่า ซื้อขายราคาเท่าไหร่นะครับ แต่เราจะไม่ดูตรงนี้เป็นหลักนะ เวลาเราซื้อเราขายนะครับ ให้เราดูแนวโน้มนะครับ แนวโน้มของเหรียญนะครับ อย่างเช่นเอา 15 นาทีนี่นะครับ ตอนนี้มันลงนี่ก็พอจะซื้อได้นะครับ ซื้อไปเลยนะครับ ประมาณนี้ในช่วงนี้นะครับ ซื้อได้นะครับ เมื่อซื้อไปแล้วเราก็ใจเย็นๆรอนะครับ ให้มันขึ้นไป แล้วก็ตั้งขายด้วยราคาเท่าไหร่เราพอใจที่เท่าไหร่นะครับเราก็ตั้งเอานะครับ อย่างเช่นตอนนี้มันราคามันอยู่ที่ 1,710,000นะครับ ปื๊ดขึ้นมาผมต้องการขายที่ประมาณ1,800,000นะครับ ก็ได้ตั้งเยอะนะครับ ผมก็ตั้งไว้นะครับ ก็สามารถ ซื้อขายได้นะครับ นี่คือส่วนที่3ครับ ส่วนที่เป็นราคาตั้งซื้อตั้งขายนะครับ ว่า เขาต้องการขายเท่าไหร่ ต้องการซื้อเท่าไหร่นะครับ มาดูหมุนลงมาข้างล่างนะครับ ผมจะหมุนลงมาข้างล่างครับ ข้างล่างนี้เป็นการ ซื้อแล้วก็การขายอย่างที่ว่านะครับ ถ้าผมด้านซ้ายนะครับ ที่เป็นซื้อที่เป็นสีเขียวนี่นะ ขายจะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าผมซื้อนะครับ list มันจะไปอยู่ในรายการเหล่านี้นะครับ ขึ้นอยู่กับราคานะ ผมตั้งราคาไว้เท่าไหร่นะครับ ผมตั้งราคาไว้ที่ 1,700,000มันก็จะไป list อยู่ใกล้ๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาตั้งไว้ที่ 1,720,000นะครับ เพราะฉะนั้นผมตั้งราคาไว้ที่ 1,700,000เฉยๆนี่ มันจะถีบลงไปล่างๆสุดๆเลยนะครับ มันไกลมากนะครับ ยกเว้นว่าผมตั้งราคาไว้ที่ 1,726,000 ตอนนี้เขา900นะ 6,900 90อย่างนี้ผมถึงจะขึ้นเป็นคนแรกนะครับ ผมถึงจะขึ้นเป็นคนแรกตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมตั้งสูงกว่านายนี้นะครับ ผมเคยทำแล้วนะครับ ผมตั้งสูงกว่าเขายังมีนะครับ ยังมีมันมาแป๊บขึ้นไปเนี่ยมันมาแข่งกับผมอีกนะครับ ผมตั้ง 902 มันก็แป๊บ 903 อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งให้มัน พอดีแล้วก็ตั้งใจเย็นๆนะครับ ใครอยากแวบขึ้นไปสูงไปอะไรก็กว่าเราก็แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องสนใจเขานะครับ ตั้งไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมันซื้อได้เองนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,726,900 นะครับ ถ้าผมจะซื้อทำยังไง ผมจะซื้อสมมุติว่าตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 2,000 บาท ผมจะซื้อสัก 1,000 บาทเอ้า 1,000 บาทนะครับ ผมจะจ่ายเงินของผมเองนี่ 1,000 บาทนะครับ ทีนี้นะครับ จะซื้อที่ราคาเท่าไหร่ครับ ราคาต่อ BTC นะครับ ตอนนี้ผมเทรด Bitcoin อยู่นะครับ เหรียญ Bitcoin อยู่นะจำนวนเงินที่ผมต้องจ่ายคือ 1,000 นะครับ ถ้าท่านมีเงินเป็นแสนท่านก็ใส่ 100,000 ไปเลยนะครับ แล้วแต่ท่านพอใจนะครับ ราคาต่อ BTC คือราคาประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ 1,120,000 เฮ้ย 1,726,999 นะครับ ผมจะแข่งกับนายนี่นะ 1 7 2 6 9 9 เอา 2 7 0 0 0 นี่นะครับ 1,726,999 ผมจะแข่งเลย 1,727,000ผมก็ตั้งราคานี้ปุ๊บไปนะครับ ผมก็จะได้มาเท่าไหร่นะครับ มันจะคำนวณให้นะครับ ก็คือผมซื้อในราคา 1,000 นะครับ ซื้อในราคานี้จะได้กี่บิตคอยนะครับ ได้บิตคอยเท่าไหร่นะครับ จากนั้นผมก็กดที่คำว่าซื้อนะครับผมเรียกว่าซื้อนะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,726,999 ถ้ากดซื้อปุ๊บนี่ออเดอร์ของผมจะขึ้นมาเป็นคนแรกเลยนะครับ ขึ้นมาเป็นคนแรกเลยนะครับ ก็จะรอซื้อนะครับ แล้วจะซื้อได้เมื่อไหร่นะครับ เมื่อคนข้างบนสีแดงๆยอมขายนะครับ ก็คือเขาขายในราคาที่ตรงกับที่ผมตั้งไว้ก็คือ 1,727,000 ถ้วนนะครับ ถ้าเขาขายนี่แบบนี้นะครับนี่ 7,000 นี่เขาขายปุ๊บนี่ผมออเดอร์ผมก็จะถูกทำงานก็คือเขาจะซื้อให้นะครับ ทีนี้นะครับ ขายแหละครับ ขายแบบด้านบนนะครับ สมมุติว่าผมซื้อไว้ในราคา 1,700,000 ตัวนี้นะครับ ผมได้ทั้งหมดนะครับ 0.0000 พวกนี้นะครับ นี่คือจำนวนบิตคอยที่ผมได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เงิน 1,000 นี่มันขายซื้อได้นิดเดียวนะครับ เวลาขายก็ได้กำไรน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้อง ซื้อด้วยเงินที่เยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอยากได้กำไรเยอะๆเนี่ยท่านต้องมีเงินที่เยอะกว่า 1,700,000 นะครับ มันถึงจะได้เงินเยอะกว่านะครับ ถ้าท่านมีเงินน้อยกว่านั้นนะมันได้น้อยมากนะครับ เวลาขายนะครับ สมมุติว่าผมซื้อได้นะครับ ซื้อได้นะมันจะเป็นตัวเลขมาให้ดูเลยนะครับ คือบิตคอยนะครับ ผมจะสมมุติว่าผมซื้อได้ในราคา นี้นะครับ แล้วก็ได้จำนวนเหรียญเท่านี้ เวลาขายครับ เวลาขายมันจะให้เลือกว่า 100% ไหมนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีเพราะผมยังไม่ซื้อนะครับ ถ้าผมมีนะครับ ผมคลิก 100% ปุ๊บนี่มันจะขึ้นจำนวนเท่านี้แหละครับจำนวนที่ผมซื้อได้นี่มานะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ ราคาต่อ BTC ผมจะขายที่เท่าไหร่ ผมซื้อในราคาเท่าไหร่นะ 1,720,000 นะครับ ผมจะขายในราคา 1,800,000 โอ้ย 800,000 หวังเยอะมากเลยครับ 2000 นะครับ ถึงหรือยัง โอเค 1,820,000 นะครับ ผมตั้งไว้นะครับ ก็คือ ผมซื้อได้เท่านี้นะครับ ได้เท่านี้เหรียญในราคา 1,000 บาทนะครับ ผมก็เอาทั้งหมดนี้มาขายนะครับ ก็คือติ๊ก 100% นะ มันจะขึ้นมาเองนะครับ ถ้าซื้อสำเร็จนะครับ ราคาขายที่ 1,800,000 นะครับ แล้วก็จำนวนที่จะได้รับก็คือผมจะได้เงิน 1,053 บาท เห็นไหมครับ กำไรก็คือ 53 บาทที่ผมจะได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าผมมีเงินเยอะนะครับ มีเงินเยอะกว่า 1 ล้านกว่านี่มันจะได้เยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสมมุติให้ดูนะครับ สมมุติให้ดู ผมมีเงินอยู่ 2 ล้านบาท 2 ล้านนะครับ ล้านหรือยังนี่ 2 ล้านบาทนะครับ ผมซื้อในราคาเอาปัจจุบันเลย 1,724,000 เอา 4,000 เนาะ 1,720,000 โอ้มันกำลังอยู่ในช่วงขาลงนะครับ 4,000 นะครับ ใช่ไหมโอ้ยมันลดลงอีกแล้วครับสมมติผมซื้อในราคานี้เลยนะครับ ผมก็จะได้ 1 BTC กับ จุดๆๆอีกนิดนึงนะครับนั่นคือผมมีเงินอยู่ 2 ล้านนะครับ ตัวนี้เป็นสมมุติดูได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงินครบนะครับ ผมสมมติดูราคาว่าถ้าผมมีเงินเท่านี้นี่ ผมซื้อในราคานี้ ผมจะได้กี่ BTC นะครับ กี่ Bitcoin นั่นเอง ผมคุมไปแล้วก็ลอง Copy นะครับ Copy สิ่งที่ผมจะได้นะครับ 1,720,000 นี่เนาะ ผมซื้อราคานี้ ผมจะลองเอามาขายดูนะครับ เมื่อซื้อสำเร็จปุ๊บนี่กดที่ส่วนขายกดที่คำว่า 100% นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ เป็นตัวเลขขึ้นมาแบบนี้เลย ถ้าผมซื้อแล้วนะครับ ผมจะขายในราคา 1,820,000 เมื่อกี้ผมซื้อที่ 1,720,000 ใช่ไหมครับ ผมขายที่ 1,820,000 ผมก็จะได้กำไร 2,100,000 นะครับ คิดดูนะครับ 2,100,000 นะครับ อุ้ย ไปแล้ว เงินผมมี 2 ล้านนะครับ ผมซื้อในราคานี้นะครับ มาขายในราคาที่มันขึ้นไปได้ พอจะขึ้นไปได้นะครับ ใช่ไหม 820,000 นะครับ มันขึ้นไปถึงนะครับ ผมขายปุ๊บนี่ผมได้กำไร 101,800 บาทนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมมีเงินเยอะๆเนี่ยผมสามารถซื้อแล้วได้กำไรทีละแสนเลยนะครับ ง่ายมาก ทีนี้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าเราจะมี เงินเยอะขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลือกไปเทรดเหรียญอื่นๆ ที่มันราคาไม่แพงนะครับ อย่างเช่นเหรียญนี้นี่ครับ Ethereum เนี่ยครับ ราคา 80,000 นะครับ ผมก็มีเงิน100,000ผมก็สามารถเทรดได้แล้วนะครับ แล้วทีนี้ถามว่า ราคาเป็นแสนเป็นล้านแบบนี้เนี่ย เรามีเงิน1,000 บาทเราซื้อได้ไหมนะครับ ซื้อได้นะครับ ซื้อได้นะ ท่านไม่ต้องกังวลนะครับ ที่แรกผมเข้าใจตอนที่ผมเรียนเทรดใหม่ๆนะครับ ผมดูว่าบิตคอยน์ราคาต้องเป็นล้านนะครับ จะมีเงินที่ไหนไปซื้อนะครับ ผมก็เลยมาลองเทรดดูนะครับ 1,000 บาทก็ซื้อได้นะครับ แต่ว่ามันจะได้น้อยนะครับ ก็คือเวลาเราตั้งซื้อไปนะครับ ผมมีเงิน 1,000 บาท นี่เห็นไหมครับ เอ้าไปแล้วมัวแล้ว 1,000 บาทครับซื้อในราคา1ล้านตรงนี้ครับก็จะได้แค่นี้นะครับไม่ถึง1 BTC ด้วยซ้ำนะครับ เอามาขายนะครับมันก็ได้น้อยเดียวนะครับเห็นไหมครับผมจะเอามาขายนะ ส่วนฝั่งขายนี่คือจำนวน BTC เราต้องซื้อให้ได้ก่อนนะครับเราซื้อราคานี้ปุ๊บนะครับเราซื้อจำนวนเงินเท่านี้นะครับราคาเท่านี้นะครับได้เท่านี้ มันถึงจะมาโผล่ที่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะถ้าเรากด 100% ตรงนี้นะครับมันก็จะทำการ เอาจำนวน Bitcoin ที่เราซื้อได้มาตรงนี้นะครับเห็นไหมครับผมได้แค่55 บาทนะ ซื้อ 1,724,000 นะครับมาขาย 1,820,000 นะครับได้กำไร55 บาทนะครับกว่าจะได้นะเอามาส่วนถัดมาเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนนะครับส่วนถัดมานะครับด้านล่างนี้ก็คือเป็นแบบเรียลไทม์ว่าตอนนี้นี่ ถูกขายหรือถูกซื้อนะครับสีแดงๆคือถูกขายในราคานี้นะครับ 1,725,000 นะครับ แล้วก็ไอ้สีเขียวๆคือคนที่เขาซื้อนะครับ 1,725,000 นะครับตัวนี้ราคานี้ที่ถูกซื้อนะครับเขาซื้อไว้นะครับ ตัวนี้อยู่ในช่วงซื้อนะครับซื้อซื้อซื้อทั้งหมดเลยยังไม่มีใครขายเลยนะครับซื้ออย่างเดียวทำไมเขาถึงซื้อ เพราะราคามันลงมานะครับเขาพอใจที่จะซื้อในราคาเท่านี้นะครับ นี่ไม่ได้ซื้อทั้งนั้นเลยนะครับยังไม่มีใครขายเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่แข่งกันซื้อนะครับเริ่มแล้วนะครับ 1,725,000 มันจะขึ้นไปเรื่อยๆถ้ามีคนซื้อแบบนี้เยอะๆนะครับมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะมีแต่คนซื้อทั้งนั้นนะครับไม่มีใครขายเลยนะครับถ้าแนวโน้มเป็นแบบนี้แสดงว่าราคามันจะขึ้นครับตอนนี้มีคนมาขายแล้ว 1,724,888 บาทนะครับก็ยังมีคนมาดันซื้ออีกนะครับนั่นคือเป็นแบบเรียลไทม์ว่า มีใครซื้อราคาเท่าไหร่นะครับมีใครขายราคาเท่าไหร่นะครับส่วนข้างล่างนะครับข้างล่างนะส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นรายการซื้อแล้วก็รายการขายที่ผมตั้งไว้เนี่ยเช่นผมซื้อปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ buy นะครับเห็นไหมครับก็คือผมสั่งซื้อไว้นะครับถ้ายกเลิกก็ตรงนี้นะครับคือยกเลิกการซื้อนะครับ ยกเลิกคืออะไรก็คือเราเปลี่ยนใจสมมติว่าผมตั้งราคาเท่านี้นะครับแต่ราคาตอนนี้มันพุ่งขึ้นไปนะครับผมต้องการซื้อแข่งกับพวกนี้นะครับผมตั้งราคาให้สูงกว่าเขาผมก็มายกเลิกนะครับยกเลิกเสร็จปุ๊บก็มา เปลี่ยนราคาตรงนี้นะครับโอ้ยลืมบอกนะครับเราสามารถคลิกที่ตัวเลขได้เลยมันก็จะวิ่งลงมาตรงนี้ได้เลยนะครับเอาสรุปสั้นๆง่ายๆก็คือ เวลาท่านต้องการซื้อนะครับ ท่านต้องฝากเงินก่อนนะฝากเงินเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็มาตั้งราคาไว้ตรงนี้เลยนะครับตั้งราคาว่าต้องการซื้อเท่าไหร่นะครับด้วยเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับมันก็จะขึ้นเป็นจำนวนบิตคอยที่เราจะได้นะครับ ถ้าเราเทรดเหรียญอื่นก็จะเป็นจำนวนเหรียญที่เราจะได้นั่นแหละก็คือซื้อเหรียญนะครับถ้าเราต้องการขายก็คือสมมุติว่ารายการสั่งซื้อนะครับที่เราตั้งไว้ปุ๊บมันซื้อสำเร็จนะครับมันซื้อสำเร็จก็คือเมื่อมันโผล่มาตรงนี้แล้วเนี่ยมันซื้อสำเร็จมันก็จะหายไปใช่ไหม มันจะมีจำนวนเงินบิตคอยขึ้นมานะครับตอนนี้ผมมีอยู่0 BTC ทำไมถึงมีเท่านี้ เพราะว่าผมยังไม่ซื้อเลยผมซื้อไม่ได้นะครับถ้าผมซื้อได้ปุ๊บนี่มันจะขึ้นเป็น ตามจำนวนที่ผมได้นะครับคือเป็นตามจำนวนนี้นะครับ ที่ผมซื้อได้มันก็จะขึ้นมานะครับถ้าผมอยากขายผมก็ติ๊กที่ 100% อย่างนี้นะครับตั้งราคาขายสูงๆไว้จากที่เราซื้อนะครับเราอย่าไปขายต่ำกว่านี้นะถ้าขายต่ำกว่านี้มีขาดทุนนะครับ ตั้งราคาสูงไว้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดที่ขายนี้มันก็จะมาตั้งออเดอร์ไว้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นประมาณแค่นี้นะครับง่ายๆนะการซื้อแล้วก็การขายนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่สำคัญนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะ มันจะมี limit order กับ market order ครับ มี limit ก็คือผมสามารถตั้งไว้ได้ว่าผมจะซื้อเท่านี้ ในราคาเท่านี้นะครับ แล้วก็ซื้อปุ๊บมันจะขึ้นคิวรอไว้นะครับ ก็คือมันจะตั้งออเดอร์ไว้ว่าต้องการซื้อเท่านี้นะครับ ต้องการซื้อราคานี้ เมื่อราคามันลงมาถึงมันจะทำการซื้อให้เราเองอัตโนมัตินะครับ คือ Bitkub เขาจะซื้อให้เราเองอัตโนมัตินะ นี่คือ Limit Order นะครับ การขายเหมือนกันครับ การขายเหมือนกัน ถ้าเป็น Limit Order ก็คือเราตั้งราคาได้ครับ ก็คือเราจะขายจำนวน BTC เท่านี้นะครับ ในราคาเท่านี้ นะครับ เมื่อเราตั้งขายปุ๊บนี่ เมื่อราคามันขึ้นไปถึงนะครับ มันก็จะขายให้เราเองนะครับ ก็คือออเดอร์มันจะขึ้นมารอแบบของผมนี่แหละครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้นะครับ มันจะขึ้นมารอแบบนี้นะครับ มันจะขายให้เองนะ ถ้าเป็น Limit Order นะครับ ทีนี้มาดู Market นะครับ Market Order นะครับ Market Order ก็คือการซื้อการขายในราคาปัจจุบันนะครับ ราคาปัจจุบันที่มันกำลังเป็นอยู่ ตอนนี้สมมุติว่าราคา 17269 สมมติผมจะซื้อนะ ผมจะซื้อแต่ผมตั้งไว้ Market นะครับ เดี๋ยวผมลบจำนวนตัวเลขออกก่อน เดี๋ยวมันจะซื้อของผมนะ ผมไม่ซื้อให้ดูหรอกนะครับ เงินตอนนี้ราคาผมไม่อยากซื้อนะ สมมติว่าผมจะซื้อนะครับ ผมคลิก Market Order ผมจะซื้อปุ๊บนี่มันจะได้ราคานี้เลย ราคาที่เขาตั้งขายไว้เลยนะครับ ผมกดซื้อปั๊บ มันจะขายนะครับ เราจะซื้อได้ในราคานี้นะครับ เพราะว่าเขาขายในราคานี้เนาะ สมมติว่าผมขายนะครับ ผมขายนะครับ แล้วก็ติ๊กที่ Market Order ผมจะถูกขายได้ในราคานี้นะครับ ก็คือราคาที่คนซื้อต้องการซื้อนั่นแหละนะครับ มันสลับกันนะ ผมซื้อ Market Order ผมจะซื้อได้ในราคานี้นะครับ ราคาที่เขาขายนะครับ เขาต้องการขายเท่านี้นะครับ ส่วนสีเขียวคือฝั่งซื้อเนาะ เราจะซื้อได้ในราคานี้นะครับ ถ้าเป็น Market นะ ส่วนขายนะครับ ส่วนขาย ถ้าเราตั้งเป็น Market ปุ๊บ มันจะขายได้ในราคานี้นะครับ เพราะว่าราคานี้คือราคาที่เขารอซื้อไงครับ Market คือให้ตลาด ตลาดมันเป็นยังไงขายมันเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ขายมันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็เลือกเอาว่าจะเป็น Limit หรือ Market นะครับ ถ้าราคามันอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ท่านตั้งออเดอร์ไว้เนี่ยมันไม่ทันเพื่อนเนาะ เราซื้อไม่ทันเขานะครับ เราก็ตั้งเป็น Market เอานะครับ ก็คือมันก็จะได้ราคาที่ใกล้ๆเคียงครับ ประมาณนี้นะครับ ดูก่อน ดูดีๆนะครับ ตัวเลขมันเป็นยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การซื้อแล้วก็การขายนะครับ อันดับแรกคือท่านจะซื้อขายได้ท่านต้องฝากเงินก่อนนะครับ ฝากเงินก่อนให้มันมีเหมือนผมของผมตอนนี้ผมมีอยู่ 2,000 ผมเอามาเทรดเล่นนะครับ ทำไมถึงมีน้อยจังนะครับ ทั้งที่เทรดมานานนะผมไปเทรดในเว็บต่างประเทศนะครับ ผมไม่อยู่ในเว็บนี้นะครับ ตอนนี้ผมเอาไว้เล่นแก้เซ็งเฉยๆนะครับ เอาไปเทรดเล่นนะครับ ส่วนเว็บที่ผมเทรดจริงๆ มันจะอยู่ในเว็บต่างประเทศนะครับ ทำไมผมถึงไปเทรดในเว็บต่างประเทศ เพราะว่าเวลาผมได้เงินนะครับ ผมได้กำไร ผมจะได้กำไรเป็นเงินดอลลาร์นะครับ อย่าลืมนะ ถ้าผมเทรดใน Bitkub นี่ ผมจะได้เงินเป็นเงินบาทนะครับ ได้กำไรก็ได้กำไร 45 บาทใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดู 45 บาท 50 บาทนะครับ ถ้าผมเทรดในเว็บต่างประเทศนะครับ ได้กำไรเป็น 45 ก็คือ 45 ดอลลาร์นะครับ คูณ 30 เข้าไป มันจะเยอะแค่ไหนนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนมันนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะใช้ Bitkub นี่เป็นแค่ทางผ่านในการฝากเงินไปต่างประเทศนะครับ เพราะว่าเหรียญที่เราซื้อไว้ได้นี่เราสามารถโอนได้นะครับ ก็คือผมสามารถโอนเหรียญบิตคอยนี่ไปยังเว็บต่างประเทศได้นะครับ Ethereum ได้ ผมโอนไปยังเว็บต่างประเทศได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะซื้อบิตคอยในเว็บนี้นะครับ แล้วก็โอนบิตคอยไปเว็บอื่นนะครับไปเว็บต่างประเทศ แล้วก็เอาไปขายในเว็บนั้นนะครับ ไปทำการซื้อขายในเว็บนั้นนะครับ ในเว็บต่างประเทศนะ มันจะทำให้ได้กำไรเยอะกว่านะครับ แต่ท่านถ้าต้องการเทรดเล่นๆนะครับ ท่านก็เทรดเว็บนี้แหละนะครับ หรือเทรดจริงจังก็ได้กำไรเหมือนกันนะ แต่ว่ามันได้เป็นเงินบาทนะครับ ท่านต้องมีเงินเยอะๆนะครับ ถึงจะคุ้มค่าที่จะเทรดในนี้นะครับ อ๋อลืมอีกอันนึงนะครับ ลืมอีกอันนึง เราต้องดูส่วนนี้นะครับ ส่วนด้านขวามือนี่ใน 24 ชั่วโมงนี่นะครับ ราคามันเป็นยังไงนะครับ มันติดลบไหมนะครับ ถ้าเป็น 2%หรือสีเขียวแบบนี้คือ ราคามันอยู่ในช่วงขึ้นนะครับ ราคามันอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ ถ้าตัวนี้นี่ ติดลบหมายความว่าราคามันอยู่ในช่วงขาลงนะครับ มันอยู่ในช่วงลงนะ เพราะฉะนั้นท่านต้องคิดดูดีๆนะครับ ท่านจะซื้อจะขายต้องระวังนะ จะซื้อต้องซื้อในช่วงที่ราคามันลงแบบนี้นะครับ ที่ติดลบยิ่งลบเยอะยิ่งดีนะครับ ส่วนจะขายต้องขายในราคาที่เหรียญนั้น ขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ